สวัสดีครับ งานจัดส่งครับวันนี้ ของพระสิทธิพงษ์คำหารนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ ค่าใช้จ่ายตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับ จะทำการจัดส่งวันนี้นะครับ ที่เปลี่ยนไปก็มีลูกสูบแหวนตีปลอกสูบนะครับ แล้ว ไอชุดคลัตช์ คาบูผมเปลี่ยนให้ไปเลยนะครับ เพราะ อยู่ไกลนะครับ ผมลองตัวนี้แล้วไม่ชัวร์ครับ เลยเปลี่ยนให้ใหม่ นะฮะ ทำประกอบเสร็จเรียบร้อย ล้างเสร็จเรียบร้อยครับ จะทำการจัดส่งวันนี้หมุนรอบๆดู ตัวนี้ไส้กรองอากาศใส่ให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ด้านในใส่กิฟเลยนะครับ ตัวแท้รหัสเครื่องนะครับ ไม่ได้สลับเครื่องนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆ สามห้าแปดห้าหนึ่งศูนย์หกหกนะครับ กล้องไม่ค่อยจับ คาบูเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ สวยใสนะฮะดูมุมกว้างๆ เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวเอาฝา ฝาครอบคลัตช์มาใส่ก่อน กันคลัตช์ดีด คลัตช์นี้เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ จำเขาโครงเดิมไม่ได้นะครับ แทบไม่ได้เลยนะครับ ล้างจนใสกริบเลยนะครับ เครื่องตัวนี้ถือว่าสวยใสนะครับ อย่างตัวนี้ที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ล้างทำความสะอาดเดี๋ยวเก็บ อีกนิดหน่อยครับ จะทำการจัดส่งนะครับ อ่ะมาลองเครื่องดูนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เสียงเงียบ เดี๋ยวจะมาลองจับรอบดูนะครับ ตัวนี้รอบเดินเบาอยู่ที่หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อยประมาณนี้หนึ่งพันห้าร้อยถึงพันหกร้อย ลองเร่งดู ไม่มีสะดุดเลยนะครับ รอบเดินเบาจะอยู่ที่พันกว่ารอบนะครับ ลงไปละ ประมาณนี้นะฮะ เรื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายหมุนรอบๆ เนี่ยสวยเลยครับ ตัวนี้สนใจส่งซ่อมแบบ ท่านพระสิทธิพงษ์คำหารนะครับ ทักมาได้เลยครับ สวยใสกิฟเลยฮะ ตัวนี้เครื่องไม่ช้ำครับ เนี่ย ใสเลยครับ สนใจส่งซ่อมได้ครับ ที่เปลี่ยนไปมีตัวนี้นะครับ ลูกสูบแหวนคลัตช์คาบู ซีลต่างๆ เปลี่ยนให้หมด พร้อมใช้ครับ ในการขนส่งทุกเครื่องทุกตัวนะครับ ผมจะเอาน้ำมันเครื่องและน้ำมันเบนซินออกทั้งหมดนะครับ ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ